สวัสดีค่ะ อาจารย์ชื่อผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุดาพรสาวม่วงนะคะ เป็นคณบดีคณะบริหารธุรกิจสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังค่ะ หรือ KMITL Business School ค่ะ วันนี้นะคะอาจารย์ขอเป็นผู้แทนคณะบริหารธุรกิจ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังในการส่งความรักความห่วงใยให้กับผู้ปกครองและก็นักศึกษาทุกๆท่านนะคะ ขอให้ทุกๆท่านปลอดภัยจากโควิดนะคะ วันนี้อาจารย์มี คำแนะนำนะคะ วิธีที่อาจารย์ปฏิบัติอยู่นะคะ ก็ วิตามินซีเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ที่เราควรที่จะได้รับในช่วงนี้เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกายนะคะ ทุกๆวันเนี่ยค่ะ อาจารย์ก็จะดื่มน้ำผลไม้นะคะ วิตามินซีนะคะ แล้วก็อาจารย์ก็จะดื่มน้ำเยอะๆนะคะ ในแต่ละวันนะคะ แล้วก็อาจารย์ก็จะทานแอปเปิลนะคะ เพื่อเพิ่มวิตามินซีนะคะ หรือทานฝรั่งนะคะ แล้วก็ผักผลไม้อื่นๆนะคะ ที่เราควรจะรับประทานนะคะ เพื่อเพิ่มวิตามินซีให้แก่ร่างกายนะคะ ก็ขอย้ำเตือนนะคะ แล้วก็ส่งความปรารถนาดีให้ทุกท่านได้ปฏิบัตินะคะ ดื่มน้ำทานผักผลไม้ให้มากๆนะคะ สวัสดีค่ะ ด้วยความห่วงใยค่ะ